บุญคุณแม่พ่อ ควรย่อยกใส่หู จ้าเจ้าจงอย่าคิดชั่วด่าพ่อ ตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนป้อนเขาพระคุณหลายแท้ ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่ ให้เจ้าดูแล แทนคุณ เนื้ออุ่นยานแต่เจ้าหลงผิด
พี่
ฮะ
เอิ้นไปสิล่ะเขาสิเว้า
เอาสิมาเอิ้นจังใดผู้นึงหิวข้าวสิกินข้าวแล้ว อันเนี้ยอยู่กับรุ่นเดียวกันนั่นแหละไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่าเรารู้สึกว่าจะเท่ากว่าเขาอีก <laughs> เพราะว่าเราหน้าตาดีหมดแล้ว <laughs> วันนี้อารมณ์ดีปะอารมณ์ดี มีคนนินทาปะมีสนใจไหม เราน่ะอยู่คนเดียวก็ได้ <laughs> เราจะไปชี้ทิศอะไรสวยเขาก็อะไร
บอกอีหยัง
มาผู้เดียวเป็นบ้าก็ว่ามาผู้เดียว <laughs> ไม่ได้เราหิวข้าววันนี้เนี่ยนั่นเห็นป่ะกำลังจะกินข้าวปั๊บเนี่ยกันเท่าที่ลองเพลงปั๊บเนี่ยจะมีคนมาแจ้งความนานสวัสดีตำรวจทางสมุทรสาคร แหมไปรษณีย์แค่ตอกกันไหนเนาะประเด็นเนาะ วันนี้ทานข้าวผู้กำกับเลี้ยง ตอนนี้ได้สวัสดิการแล้วผู้กำกับเลี้ยงทุกวันที่เข้าเวร สบาย เขามีเครดิตเลย เขาเป็นผู้กำกับเป็นคนเลี้ยง นะเห็นไหม ได้สบายผู้กำกับใจดี ผู้กำกับพอผู้กำกับใจดีแล้ว เอาซอสเข้าไปใส่แล้วผมว่ายังผู้กำกับใจดีปั๊บซอสหายเลย <laughs> ย่องแบบได้ บอสขอช้อนหน่อยยืมช้อนแหน่
นี่ ผมรู้แล้ว
อ้าวย่องผู้กำกับมาหันได้ไหนซอสหายแล้วมาเห็นไหม ไม่เป็นไรเราไปเอามาใหม่ก็ได้ อย่าเพิ่งหนีจากกันไปจะนี่ นี่เด้อของแกต่อ เช็ดตัวไหนเบิ่งให้อ้ายนี่ล่ะไอ้เขาจะมาฝากไว้
อันเส้นรับผู้ใดเส้นรับ
ไอ้เส้นรับให้ก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งไหนก็ได้ไปเอาซ่อนก็เด้อ เฮ้ยตัวขึ้นไปหายายตอกแล้วอยู่บ่เฮ้อ
บ่ครับ
เออเขาไปหาไอ้เส้นรับให้ก็ได้ได้ไปเอาซ่อนแป๊บเดียว เขาเบิ่งหลักที่เขาจะเฮ็ดให้ล่ะเขาจะมาฝากไว้เดี๋ยวที่บ้าน แต่ละทีเดียว
<laughs>
จะข้าวเราได้ไปว่าจะข้าวได้ของคุณเจ้า แม็กแม็กอีกหรือยัง มาอีกเส้นตรงไหน มาแล้วมาแล้ว ไม่เป็นไรวันนี้วันพระวันพระเขาเอื้อนว่าบ่ได้เป็นบ้าสิบ่เบาอย่างคุณประวิตรศรีสุมัง โอเคโอเคให้สอบเลย
ไม่ผมแล้ว
ให้พวกโอเค
สติแล้ว เขียนชื่อ
อันนี้ไอโอเคไป อันนี้ผู้ที่ตอบ อ่ะต่อวันนี้วันพระเป็นยัง วันพระก็บ่เป็นหยังเขาก็อยู่ปกติดีแหละเขาก็จะไปอยู่กวนกันวันพระกัน ผู้กำกับเลี้ยงสวัสดิการไง เขาก็จะกินให้กันเบิ้งคือเก้าคุณประวิตรแต่คุณจะกลับมาถ้าคุณพูดอย่างนี้ผมไม่ชวนคุณไปบ้านนะบ้านพรภัยนะ คุณจะได้ไปคนเดียวไหนนะหิวข้าว อืม อืมอืม ไปได้ เพชร ก็มีน้ำปลา เป่าหื้อ ไม่เป็นไรดอกวันพระแล้วก็ <laughs> ผู้กำกับเลี้ยงจริงๆสวัสดิการ แล้วผู้กำกับเจี๊ยบใจดี ไปกิน3 พัดแล้ว2 พัดแล้ว แซ่บบอแซ่บบอแซ่บจังไดก็เจ้าเลี้ยงอย่างดีแซ่บอย่างเดียว <laughs> แซ่บอย่างเดียว ผู้กำกับกำลังจะทำถนนใหม่แต่ว่า ยังไม่ได้เอง <laughs> อย่าเพิ่งพูดกำลังใช้จ่ายเยอะ ตามปกติเรา ขึ้นบ้านพระบ่ <laughs> สามเจ้าของ สามเจ้าของเด้อขึ้นบ้านพระบ่แต่ต้องสามเจ้าของยังมาถามผู้หา อร่อยไหมอร่อย ป้าการเป็นคนทำ เราจะกินแค่นิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรเพราะเราเสียงหวานอยู่แล้ว เราเสียงหวานอยู่แล้ว กะเพราไข่ดาว ร้านสวัสดิการ ใครอยากมาก็มานะครับแซ่บ ที่จริงถ้าเป็นไข่เจียวนี่จะอร่อยกว่านี้ประกันไข่เจียวไข่กรอบมาก แล้วก็จะแตงเยอะ ตอนแรกกำลังจะร้องเพลงกัน สัมภเวสีให้ฟัง พอดีช่วงนี้แจ้งความเยอะหน่อย ก็เลยยังไม่ได้ท่อง กับเพลงเลยนะ กับเพลงเอิญหาน้องเขียว ที่ ทหารอากาศขอ ยังไม่ร้อง ลองได้สัมภเวสี มากบ่ อร่อยไหมอร่อย พรุ่งนี้ จะกินส้มตำ กับแคบหมู จากคนสวยน้องสาว สาวเกต น้องสัง ทางเก่งคอ แซ่บ เรารออย่างเดียวแล้วรอเลยนะ เราเห็นพอตากทารี่ <laughs> ทารี่อ่ะ ลืมบอกพ่อน ลืมนินทา กะเพราแข็ง เริ่มนินทา คนไปถอนฟัน วันนี้ สวัสดี <laughs> ครับ โอเค คนไปถอนฟันวันนี้ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกับอะไร เขาบอกว่าเขาไปเจอหมอสวยมา แนะนำให้แต่งงานเลยเขาว่าไม่ได้ไปทันว่า เขาบ่มักหมอเขามักแต่หมอลำเขามักหมอเขามักหมอลำ นุอยู่ไหน ศิลวิทย์มาช้าแล้วคุณนุอยู่ไหน ตอนเย็นจะร้องเพลงหลายบางให้ฟัง สาวหลายบาง เพลงเก่าๆสาวหลายบาง สมศรี1992แบบแปลง อร่อยไหม อร่อย ชื่นใจ <laughs> เจ๊ดรพัฒน์มาช้าอีกแล้ว เมื่อวานใส่สีเขียวเบิดเมื่อ วันนี้ใส่ สีส้ม ใช่ไหมเจ๊พัด มาได้จ้ากินข้าวกับอะไร เจ๊พัด เจ๊พัดจะดีทุกวันนี้จะดี เพื่อนๆผู้กองเต้า ถือขังสารพัดเต้า มีคนแนะนำให้ทำธุรกิจออนไลน์สันว่า เก็บไว้ดอกค้าน เข้ม This is a เข้ม น้ำปลาเข้มเข้ม <laughs> ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องที่สมุทรปราการ แซ่บครับผมภูมิกับเลี้ยง <laughs> สวัสดิการผู้กำกับ บ่จากฮอน ก็ไม่เป็นไร ปลาหมึกแห้ง ยิงตำฮวงเด้อ เอา <laughs> ขออภัยเดี๋ยวมากินแข่งกันเบิ้งมาเนี่ย ขออภัยขออภัย สวัสดี เจอกันมาแรงผู้ใดอยากได้ฟังเพลงใดก็ขอมาแต่ที่เราคือเพลงสาวหลายบาง สมศรี1992โอเค ตบเอื้องบ่มีตีมื้อนี้ค่ะ คุณหนุ่ยคุณบอกเอามาให้มันสิมีตี วันนี้ไม่มีใครเอาอึ่งมาให้เลย เราอยากกินอึ่งเผาแต่เราได้กินแต่อึ่งย่างนี่น่ะทางลพบุรีก็บ่ส่งมาให้ ทางทะเลก็มาบ่ได้ว่าแห้งแล้วโอเค ทุกคน